สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอกันในวันพฤหัสบดีที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับค่ำคืนพฤหัสยังมีฟุตบอลยุโรปให้คอบอลได้ติดตามนะครับหลักๆก็มีเกาโชเซเรียอาอิตาลีแล้วก็รวมไปถึงโคปาเดเรนะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปที่เกาโชนะครับเลือกเกมระหว่างปิซ่ากับลาโซมาวิเคราะห์ฝากคอบอลคู่นี้ตีสองสี่สิบห้านะครับก็ปรับเวลาให้เตะช้ากว่าเวลาปกติเนี่ยอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับก็เข้าสู่ช่วง winter ละนะครับก่อนอื่นเลย แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับเหมือนเดิมนะฮะเข้ามาเป็นเพื่อนกันพูดคุยข่าวคราวฟุตบอลนะครับหรือว่าใครจะเข้ามาสอบถามทัศนะนะครับเข้ามาแชร์ทัศนะก็สามารถติดตามได้เหมือนกันนะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า ฝากคอบอลไว้ด้วยนะครับอ่ะมาเช็คความพร้อมของทั้งคู่เป็น matchday ที่เก้านะครับของทางด้านปิซ่าแล้วก็ลาโซนะครับเจ้าบ้านนะครับปิซ่าเนี่ยในช่วงที่ผ่านมานัดล่าสุดเนี่ยก็บุกไปเสมอมิลาน สองสอง นะฮะเล่นกันเมื่อวันศุกร์ที่แล้วห้าเกมหลังสุดในเกาโชแล้วก็โคปาเดเลนอาโคปาอิตาเลียหนึ่งเกมเนี่ยไม่ชนะใครเลยนะครับก็เสมอสองแล้วก็แพ้ไปสามส่วนลาซิโอฟอร์มดีครับนะฮะเปิดบ้านชนะยูเวนตุสหนึ่งประตูต่อศูนย์ไม่แพ้ใครมาสี่เกมติดห้าเกมหลังนี้ชนะได้ไปถึงสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับ ผลแพ้ชนะวันนี้อันดับของทั้งคู่จะมีความหมายทันทีนะครับปิซ่าก่อนแข่งอยู่ในโซนท้ายๆตารางนะครับโซนสีแดงโซนในพื้นที่ตกชั้นถ้าชนะจะกระโดดหนีโซนสีแดงทันทีส่วนลาซิโอนะครับก่อนหน้านี้มีสิบเอ็ดแต้มถ้าชนะก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปอยู่ในโซนบนอย่างน้อยๆลุ้นพื้นที่ top six แน่นอนนะครับแล้วก็จะไปไล่บี้ในพื้นที่ top four ก็เชื่อว่าน่าจะเต็มที่แน่นอนนะครับอ่ะวันนี้ปีซ่าเองถ้าเป็นตัวหลักๆนะครับเกมรุกก็จะมีทางด้านสเตฟานโนโมเรโนแล้วก็รวมไปถึงเอนโซล่าที่จะเป็นหน้าคู่นะครับส่วนลาซิโอชุดนี้ชื่อชั้นดีนะครับอยู่ที่ว่า ซารี่เองจะปรับทับกับการลงเล่นจะดีขนาดไหนนะครับหน้าใช้ทางด้านบูไลเดียนะครับแล้วก็พวกมิดฟิลด์มีคาตาดี้เกนดูซี่ซาคานยี่ครับเกมรับมีโรมันโยลี่เป็นตัวชูโรงแล้วก็ทางด้านมารูซิตด้วยประตูก็เป็นทางด้านโปเวเดล ถ้านับจากฟอร์มนัดล่าสุดผมชอบไปที่ลาซิโอนะครับอาปิซ่าโอเคเกมอาจจะดีบุกไปเสมอมิลานมา สองสอง แต่ลาโซชื่อชั้นของลาโซ่ถ้าเล่นกันจริงๆแล้วผมเชื่อว่าน่าจะดูเหนือกว่าถึงแม้ว่าอันดับตารางคะแนนแล้วก็การออกสตาร์ทในช่วงต้นซีซั่นถึงจะไม่ดีก็ตามแต่ว่าเกมเนี้ยผมก็เชื่อว่าลาโซ่มีมุมที่จะบุกไปเบียดเอาชนะปีซ่าได้ครับขอแค่ชนะเก็บสามแต้มก็ได้เฮแล้วครับสำหรับทางด้านเป็นแฟนลาโซ่นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมเชียร์ทีมเยือนลาโซ่ครับเชื่อว่าน่าจะผลงานดีบุกไปชนะปีซ่าได้ส่วนอีกคู่หนึ่งครับเกมระหว่างกายารีกับซาโซโลคู่นี้บอลอันดับตารางคะแนนใกล้เคียงกันสูสีกันมากเพราะฉะนั้นบอลสูสีใกล้เคียงชอบไปที่เจ้าบ้านกายารีนะครับสองคู่ค่ำคืนวันพฤหัสในศึกเกาโชเซเรียอาอิตาลีนะครับชอบสองทีมก็คือลาโซแล้วก็กายารีนะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับอย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันเพิ่มเติมวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ